สวัสดีครับเสกสรรมาแล้วครับ เกิดอยู่พี่แต่น้อยจนใหญ่มาย้อนเข้าน้ำซ้ำปลาบ้านนาเฮา ออกจากบ้านไปตามหาความฝันเมื่อใดดังฝันก็เมื่อคืนบ้านเฮา อยากแทนคุณแผ่นดินถิ่นกำเนิดเฮามาอยากกลับมาพัฒนา บ้านเฮาให้ยั่งยืน กันเลยขอแห้งจากน้อยมาตุ้มโฮมซอยกันด้วยหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่มี มารวมพลังรวมใจเพื่อเปลี่ยนแปลงบ้านเฮาให้ถือทางให้ดีขึ้นกว่านี้ ผมเสกสรรเครือพูนทรัพย์สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮา ทีมเสกสรรอยากขออาสาเข้ามาพัฒนาเปลี่ยนแปลงบ้านเฮา เลือกเสกสรรลูกหลานคนบ้านเฮาเข้าไปเป็นนายกอบต.นากลางอาทิตย์สิบเอ็ดมกราเลือกตั้งเลือกนายกเสกสรร เสกสรรเครือพูนทรัพย์ เสกคนรักบ้านสำนึกรักบ้านเกิดบ่เคยลืมถิ่นกำเนิดว่าเป็นหนองแนวบ้านเฮาเข้าใจปัญหามาโดนขอชนปัญหาที่มีมั่นใจทีมงานเฮามีกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงกายกทีมเลยเด้อพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ ผมเสกสรรเครือพูนทรัพย์สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮา ทีมเสกสรรอยากขออาสาเข้ามาพัฒนาเปลี่ยนแปลงบ้านเฮา เลือกเสกสรรลูกหลานคนบ้านเฮาเข้าไปเป็นนายกอบต.นากลางอาทิตย์สิบเอ็ดมกราเลือกตั้งเลือกนายกเสกสรร เสกสรรเครือพูนทรัพย์ น้องนากลางนาใหญ่น้องบอนห้วยตะข้ออุตะต้องนาใหญ่พัฒนา พี่น้องนากลางนากลางสามัคคีนากลางพัฒนาเลือกนายกเสกสรร พี่น้องนากลางนาใหญ่น้องบอนห้วยตะข้ออุ ต้องนาใหญ่พัฒนา พี่น้องนากลางนากลางสามัคคีนากลางพัฒนาเลือกนายกเสกสรร เลือกนายกเสกสรร
สวัสดีครับพี่น้องชาวตำบลนากลางที่รักและเคารพทุกท่านนะครับวันนี้ทีมสำนึกรักบ้านเกิดนะครับผมเสกสรรเครือพูลทรัพย์นะครับ ผู้สมัครนายก องค์การบริหารส่วนตำบลหมายเลขสามนะครับและพร้อมทีมงานนะครับแต่ละหมู่นะครับวันนี้เราได้
แต่น้อย
แห่หาเสียงรอบ
ใหญ่ มาหยอก
พื้นที่ตำบลนากลางนะครับ
ตาม
ผมขอแนะนำ
นา
สมาชิก แต่ละท่านนะครับ
จาก
นี่ลุงคงนะครับ
หา
ลุงคงนะครับ
ฝัน
ลุงคงนี่เบอร์หนึ่งนะครับ
ฝัน คืนบ้าน
เบอร์หนึ่งหมู่ห้านะครับอันนี้ลุงต้อยนะครับ
แผ่
วางตัวเป็นรองนายกนะครับ
กำเฮามาอยากกลับมา
อันนี้ลุงเที่ยงนะครับหมู่สามนะครับห้วยตะคอนะครับเบอร์สามนะครับ อันนี้ทางผู้ใหญ่จุกนะครับ
กันเลยขอ
หมู่หกนะครับเบอร์สามนะครับ
โฮมสอง
อันนี้น้องอังนะครับน้องอังหมู่สองเบอร์สามนะครับอันนี้ลุงดวนนะครับวางตัวเป็นเลขานายกนะครับ
ไป
นี่พี่ตุ๊กนะครับวางตัวเป็นรองนายกนะครับผม
ให้ดี กว่านี้
อันนี้น้องนกนะครับหมู่หนึ่งนะครับเบอร์สามนะครับ
ผมเสกสรร
อันนี้น้องหยัดนะครับอันนี้หมู่เจ็ดนะครับ
ครับ
ทางเอ่อเบอร์สามนะครับ
น้อง เอา
อันนี้น้องติ๋มนะครับหมู่สี่นะครับเบอร์สามนะครับอันนี้น้องเบนซ์นะครับ
เขา
น้องเบนซ์เนี่ยอยู่หมู่แปดเบอร์สามนะครับ
แปล
นั้นรองพรศักดิ์นะครับหมู่เก้าวางตัวเป็นประธานสภานะครับ
หลานคนบ้านเฮาเขาไปเป็น
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับแล้วก็ให้ช่วยกันเชียร์นะครับให้ทีมของเรายกทีมเข้าไปบริหาร
ตั้ง
อบต.นากลางนะครับ
เสกสรร
ขอให้เลือกเราถล่มทลายครับผมขอบคุณครับ
เสกสรรคือภูมิทรัพย์